อ้าว ยอมรับเป็นมาลัยของลูกเราจริง ใช่เหรอคะทูลกระหม่อม ถูกต้องเลย ได้คนไหนนะคะเด็จแม่ มาลัยลูกไหมทองได้ใครอะ แม่ก็ไม่รู้ลูก แต่เห็นว่าคนข้างหน้านั่นแหละถือเข้ามา เจ้าพระคุณ ขอให้ได้คนหน้าสุดนั้น ถ้าไม่ได้หน้าสุดจริงๆ ก็ให้ได้หลังสุด อ้าว ถ้าเกิดได้คนยืนกลางนั้นน่ะ แต่งงานแล้วก็ต้องคิดว่าลูกเลี้ยงวัวชนแน่นอนแม่ ยอมรับไหมนุ้ย หน้าเหมือนวัว ก็เหลือคุยกันแล้วเรื่องนี้ วัวเหมือนกู กูเกิดก่อน เออ ไม่ต้องถกเถียงกัน ใครเป็นเจ้าของพวงมาลัยนี้อะ ผมครับ ผมครับนะ ชื่ออะไร ท่าทางเป็นเด็กชนบท ฮะ ชื่อเกรียงศักดิ์ครับ เกรียงศักดิ์ บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ตำบลบ้านหนองเปรียงครับ บ้านหนองเปรียง อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่ 1 ครับ หมู่ที่ 1 ครับ บิดาชื่ออะไร เสียชีวิตแล้วครับ มารดาล่ะ ชื่อแม่สาว อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 78 ครับ เธอ ไม่ใช่แม่ 25 ครับ แต่งงานแล้วยัง ยังครับ แล้วสองคนนั้นใครอะ อ๋อ เพื่อนบ้านครับ ชื่อหนูนุ้ยคนหนึ่ง เท่งคนหนึ่ง มาเยี่ยมป่วยแม่ผม ตอนผมรับพวงมาลัยนี้อยู่ในเหตุการณ์ ก็ชวนมาเป็นพยาน คนไหนชื่อนายหนูนุ้ย ผมครับ นายหนูนุ้ยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ เลยบ้านหนองเกรียงไปสี่หลังครับ แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ คิดเอาเองมั้ง ไอ้หนุ่ย เจ้าเมืองงั้น แล้วก็เจ้าเมืองก็คิดเอามั้ง อะไรทูลกระหม่อม คนในชนบทน่ะเขาอยากตีสนิท เขาบอกบ้านอยู่เลยบ้านนายเกรียงศักดิ์ไปสี่หลัง ให้ฉันเป็นคนคิดว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ อ๋อ อยู่เลยบ้านนายเกรียงศักดิ์ไปสี่หลังใช่ไหม ผม โอ้ ผมรู้เลยกันผม เลยไปทางซ้าย ทางขวา ทางหน้า ทางหลัง เออ ไปประน้อย ไปประนั้นเนี่ยตามด้นนั้น คือบ้านน้องจักรก็บ้านเลขที่ 1 บ้านแรก แล้วก็ไปบ้านเลขที่ 2 เลขที่ 3 เลขที่ 4 เลขที่ 5 บ้านหนูนุ้ยเลขที่ 6 แข็งจากเมืองนี้นะ อ๋อแล้ว หมู่เท่าไหร่นายหนูนุ้ย หมู่แต่แรก 3 แต่ขายแล้ว หมูมันไม่แล้ว ยังนกกรงหัวจุกตัวหนึ่ง แต่แขวนแต่กลางคืน กลางวันไม่แขวน ทำไม ลักของเพื่อนมานี่ อ๋อแล้ว แล้วนายหนูนุ้ยจะมาเป็นพยานนายเกรียงศักดิ์ ผม โอ้ คนหลังชื่อนายเท่ง ครับ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ เลขที่ 9 ครับ มาเป็นพยานนายเกรียงศักดิ์ ครับ คราวนี้การเป็นพยานพวงมาลัยนี้นะ ฟังให้ดี เจอคนชื่อโถไหม ติดตามหาพวงมาลัยอะ ไม่เจอครับ ไปคนละทางกันละมั้ง พวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัยของลูกเรานะ เขาต้องการจะเสี่ยงทายหาคู่ชีวิต ไหมทองเนี่ย เป็นราชประเพณีของเรา ใครได้รับพวงมาลัยนี้อายุไม่ถึง30แล้วก็ยังเป็นโสดแต่งงานกับลูกเรา จะได้แต่งงานกับไหมทองลูกฉันแต่งไหมนายเกรียงศักดิ์ อ๋อผมไม่ได้นำมาเพื่อการแต่งงานครับ เอ้าแล้วนำมาทำไมเล่า จะนำพวงมาลัยนี้มาคืนให้ท่านเจ้าเมือง คืนครับ คืนทำไม คือผมขอรางวัลเป็นเงินเป็นทอง เพื่อจะไปซื้อยารักษาแม่ แม่ผมป่วยหนักครับ เราไม่มีนโยบายรับคืน ก็ต้อนเนาะ โอ้ต้อนหรือเล่าเนี่ย ต้อนอะไร เราไม่มีนโยบายจะทอน คนที่ได้พวงมาลัยนี้แต่งงานกับลูกเราสถานเดียว ใช่แต่งงานกับไหมทองลูกฉันแต่งไหม ผมจนนะครับ จะไม่ได้ถามเรื่องรวยเรื่องจน ตอบไปตรงประเด็นสิลูก แต่งไม่แต่ง แต่งไหมล่ะใช่แต่งกับไหมทองอะ หนังสือผมก็อ่านไม่ออก ฉันถามว่าแต่งไม่แต่งแหละแกไปแกนคนไม่กินดอก ไอ้เตหนังตาหมึกเจ้านี้เปล่า แล้วแปลกเลยคนเดียวว่า รินได้ไม่ใช่ไก่หมึก ไอ้คนที่รินไม่ได้เลยโอ้ย ไอ้กูจริงอะเจ๊งวัน ก็นั่งกินน้ำปลาหวานกัน ลูกม่วงมั่งเบียร์มั่ง เหล้านอกมั่งตึงไอ้นู้น ตั้งข้างกูกูต้องนึกไอ้ตรงเหล้านี่ต้องร้อยน้ำดำปึ๊ดกูรินกรึงจอกหมึก ยี่ห้อยเลย 3 ตัวหนึ่ง แหม่มเข้มถึงหัวใจเลย ไอ้ร้อยน้ำซีอิ๊ว ค่อยมาโกหกในวังได้ไหม ครับ จะกินเข้าไปในร่างแก้วนะ โดนลิ้นเค็มก็หยุดแล้ว โกหกมาอย่างนี้ออกกลับ เชาวเมืองรัวฮอกแกเจ๋งเชื่อแล้ว คุ้มได้เพ่แต่งไหมนายเกรียงศักดิ์ น่ารักจริงๆไอ้ทูลกระหม่อม ที่แต่จะเงินทั้งหมดนี้ เพื่อกตัญญูต่อแม่ครับ แม่ดูแลเลี้ยงผมมาแต่เล็กๆ ตอนนี้ท่านป่วยหนัก แม่สอนให้รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตน ผมเป็นแค่ต้นหญ้าเล็กๆ ที่ไหนจะมาขึ้นในแจกันทอง พี่เป็นคนจนต้องทนทุกข์ใจ ดอกฟ้าที่ไหน เขาคงไม่มาแลเหลียวพี่ เห็นอยู่ แต่ดอกหญ้าริมวิถี คู่ควรศักดิ์ศรี รักพี่สักหน่อยน้องนา พี่เป็นคนจน ต้องทนทุกข์ใจ ฟ้าที่ไหน เขาคงจะไม่แลพี่ เห็ นอยู่แต่ดอกหญ้าริมวิถี คู่ควรศักดิ์ศรี รักพี่สักหน่อยน้องนาง ไชโย เพลงอะไรอะ เจ้าเมืองไม่เคยได้ยินเหรอ เพลงนี้ดังแก่ตาย รับเป็นเสียงทองคำ อ๋อ เคยได้ยิน ไม่ นี่ผมนึกเอาเอง ใช่ นายหนูนุ้ยแกไปคนละอย่างเลย เนี่ยนะ ในความเป็นแม่นี่ปลื้มใจจริงๆ ใครก็อยากเป็นลูกเขยเจ้าเมืองกันทั้งนั้น มีเกรียงศักดิ์คนนี้ ทูลกระหม่อม ปฏิเสธไม่ยอมรับ จะเอาเงินทองไปช่วยเหลือคนคุณแม่เหรอครับ โอ้ แสดงว่าสวรรค์เลือกคนไม่ผิดแล้ว คนกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ บิดรมารดาครูบาอาจารย์ได้เป็นผู้บริหารชาติเจริญ เหมือนแม่ได้ลูกชายมาคนหนึ่ง น่ารักจริงๆ ลูกนุ้ยครับ ไอ้ร้อย กูติดกันปาร์ตี้ลิสต์นะแม่นะ อะไรนะ แม่เรียกผมลูกนุ้ย จะเรียกลูกเขยฉันเกรียงศักดิ์ ไม่ได้เรียกคุณ เปลี่ยนแล้วเจอนี้กู แล้วแม่ผมล่ะครับ นำเข้ามาในวัง หมอดีๆ ยาดีๆ เยอะนะ แต่งงานนะลูกนะ ท่านไม่รังเกียจผมแต่งครับ รังเกียจได้ไง สวรรค์ก็เลือกมา แม่เก็บแล้วพวงมาลัยอะ แน่เลยคนเรา มันชาติแปลกจริง นี่บุญกุศลกัน แหละคนนั้นได้ขายรางวัล ขายลอตเตอรี่ที่ชลบุรี ใช่ ลงหนังสือพิมพ์เนี่ยจะไม่ออกทองซอง 032 เนี่ย 222 สี่ตัว ลูกป่วยหนัก เข้าไปคนนั้นแกขายปลา แล้วก็มีซื้อทองซอง ไปกอดแขนกอดขา สงสารด้วยเถิดแม่ หนูลูกป่วยหนัก แม่ค้าขายปลาแกก็ไม่ใช่แลว่าเลขไร 22 ใบให้ไป เจอ ถูกได้ 79 ล้าน กูเอาสักใบนี่ กูว่า 22 ไม่ถึงเนี่ย บุญไม่ถึง แต่ 18 ใบซ้อน กว่าปักกูถูกแล้วเหมือนกัน รางวัลที่ 1 ถ่อม โอ้ กว่าป้าเมาหากันสตาร์ทรถไม่ถูกกู แล้วไปตีประกันของเพื่อน <coughs> ขอออกแล้วก็ได้ครับ โกหกได้จริงๆ แค่นี้พยานสองคนนี้ยังนายเกรียงศักดิ์นี่เพียงรับปากว่าแต่งนะ ไม่ได้หมายถึงว่าแต่งจริงๆ เราต้องมีการสืบสวนสอบสวน แต่ไปเอาของคนอื่นมาแอบอ้างสร้างหลักฐานพยานเท็จ นายเกรียงศักดิ์และนายหนูนุ้ย นายเท่ง ถือว่ามาร่วมกันกล่าวคำเท็จ ประหารชีวิตหมด แต่ผมได้จริงๆ นะ ก็ต้องสอบสวนกันก่อน นายหนูนุ้ยเข้าใจไหมประหารชีวิตน่ะ ไม่ใคร่เข้าใจครับ อ้าว แต่ถ้าเป็นพยานจริงๆ นายเกรียงศักดิ์ได้มาจริง ด้วยบุญบารมี พยานทั้งสองก็รับรางวัลด้วย เข้าใจดีครับ เข้าใจดี ว้า เอาจัง ไม่ทราบได้รางวัลไร รับเงินคนละ 1 ล้าน พยานเหรอครับ พยานจะจ่ายให้คนละ 1 ล้าน แต่ถ้าไม่แต่งงาน ถ้าจะไม่รับเงินแต่งงานด้วยก็ได้ ลูกไหมทอง ค่ะ มานี่ดิลูก เธอเคยบอกพ่อว่า วันที่เธอเสี่ยงทายพวงมาลัย มีสาวสองคนค่ะ อาสาจะแต่งงานด้วย แอบอธิษฐาน เพราะถ้ามีคนติดตามผู้ได้พวงมาลัยมา เขาจะแต่งงานด้วยกัน สวยๆ ทั้งนั้น สองคนเหรอ ค่ะ ก็พอดีผู้ติดตามก็สองคน ถ้าจะแต่งงานด้วยก็ได้นะ นายเท่ง นายหนูนุ้ย แต่รับเงิน 1 ล้านไม่ได้ แต่ถ้ารับเงิน 1 ล้าน เอาเงินไป แต่งงานไม่ได้ สรุปว่าเลือกเอาอย่าง แต่งงานหรือรับเงิน นายเท่ง แต่งงานครับ เงินล้านไม่เอานะ อีเอาเลยครับ แต่มันเลือกได้อย่างเดียวครับ นายหนูนุ้ย ผมรับเงิน 500,000 ครับ ฮะ 1 ล้าน ผมเอา 500,000 ครับ อ้าว ทำไมอะ แต่งงานด้วยอะ พี่ผมเลือก เอา ไม่ได้ อย่างเดียว อย่างเดียว นายหนูนุ้ย กูเคยแล้ว แต่ไอ้จ้องอย่างนี้งานรองรัฐแต่ปึ้งป้านมันซอยอะ อ๋อ พ่อก็เจออีซูซูแมวสเวล ไอ้ไรวะ ไอ้ไรอะ อีซูซูแมวสเวล อีซูซู MU อ๋อ มิวเซเว่น ถึงไอ้นู้นก็เจอไอ้นั่น ไอ้โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ ไปกับผมนะพี่นุ้ย ได้นั่งคุยกันไปหัวรุ่ง ผมมาแล้วว่ากาชาดออกโต๊ะไกล พอไปผมนะพี่นุ้ย ผมไปทางบ้านเติ้นขึ้นอีซูซูแมวสเวล หนูว่าขึ้นโตโยต้าพี่น้อง ตกลง กูไม่รู้ขึ้นของใครดี ก็หลบแมสทั้งสองคัน แล้วมึงมาพรือ เดินช่วย เดินครึ่งทาง แต่ครึ่งทางนู้นแล่นแล้วมาอีก อ๋อ <coughs> ครับ ขอออกหลาก็ได้ครับ นี่ทูลกระหม่อม หม่อมฉันคิดอะไรออกเรื่องหนึ่ง ทำไมอะ เราไม่มีตลกหลวงอยู่ น่าจะแต่งตั้งให้นายหนูนุ้ยเป็นตลกหลวง โกหกให้คนอื่นฟังอะ ที่ไหนนะคะเด็จแม่ ในท้องพระโรงนี่แหละ เวลาเราเครียดในภาระหน้าที่ ก็มีการพูดเรื่องโกหก มันไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเนี่ย สนุกดีเหมือนกัน แต่เขาจะโกหกได้ทั้งวันไหม ตั้งปีแล้ว ออกล่วงหน้าได้ที 5 ปี เรื่องอะไร กู้ ธ.ก.ส. แล้วปลิ้น เออ ก็ดีเหมือนกัน ให้เงินเดือนแกสักเดือนละแสน 200,000 ไปสิ แกจะได้มีกำลังใจคิดเรื่องโกหก ตายเลยพี่นุ้ย ได้เดือนละ 200,000 เลย เออ เดือนละ 200,000 แต่โกหกให้เขาฟัง เดือน 200,000 200,000 ปีหนึ่ง 12 เดือน 24 แสน 24 แสน 2 ล้าน 4 10 ปี อย่าไปลังอิดที่มิ่นไปจากอีตายนี่ปะ นักแรกเลยด้วยแหม นี่ยังสู้ไปถ่ายบิดอยู่เลยนี่ เลย ได้เพกูเรา เพื่อนนี่ได้ผึ่งกันบ้า ไอ้เจ๊งทวดยัง 70 ไร่นู้นก็ใกล้แล้ว เออ 10 ปี อ้าว คิดเบาๆ คิดเบาๆ ฉันจะคุยกับนายเกรียงศักดิ์ 10 ปี 200,000 คราวนี้นายเกรียงศักดิ์ ได้พวงมาลัยมานี่ เราจะไม่สอบสวนอะไรมาก เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสวรรค์ 10 ปี แสน แล้วถ้าจะผมทำไง ผมทำทุกอย่างว่าผมได้มาจริงๆ ไม่ต้องกลัวลูก แม่เอาใจช่วย ถ้าเธอได้มาจริงๆ ทำยังไงก็ได้ลูก สวรรค์จะเปลี่ยนโชคมนุษย์ไม่ได้ พรหมลิขิต 10 ปี ยืมเครื่องคิดเลข เอ้ย ซอยเลย คุยคิดแล้ว 200,000 10 ปี 10 ปี ใช่ มันเป็น 8 ล้าน เป็นยังไง ฉันจะให้เธอน่ะสวมใส่ชุดองค์พระราชกุมาร ดูบุคลิกลักษณะ ถ้ามันเข้ารูปเข้าทรง มีสง่าราศีก็แต่งงานกับลูกฉัน ไปรับแม่เธอมาเลย ไม่ต้องกลัวลูก สวมเลย แต่งเลย แต่งไหม แต่งครับ ไหมทอง ค่ะ ท่านครับ เดี๋ยว แล้วถึงผมมันรับตำแหน่งวันไหน เดี๋ยวเดือน 200,000 นะ อะไรอะ ที่ฮอกให้เพื่อนฟัง เอา ฉันเห็นนายหนูนุ้ยพูดวุ่นวาย โกหกทุกเรื่อง แต่ก็เลยโกหกให้นายหนูนุ้ยฟังบ้าง โลกบ้านเมืองชาติเรานี่ ทุกคนมานั่งโกหก มันจะพัฒนายังไง มันต้องหันหน้าเข้าหากัน ร่วมกันแก้ปัญหา จะว่าเดือน 200,000 2 บาทฉันก็ไม่จ้าง เป็นไง ฟังเรื่องโกหกนี่สนุกไหม โกหกให้นายหนูนุ้ยฟังบ้าง เพลงไม่จากมวนทีนี่ อ้าว เอาไปสิลูก ไป ให้เจ้าหน้าที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หน่อย อรไม้ว่าชอบหรอยจัง เจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนฉลองพระองค์ ขณะนี้ทรงเครื่องใหม่ ถอดชุดลูกชาวนา เปลี่ยนบลูตราพระหน่อไทย เสด็จพ่อ ดูแล้ววิไลนี้จะได้ครองวัง บรมวงศ์ทรงทอดเนตรสังเกตพบ ดูจบกายานี้มองหน้ามองหลัง เอี่ยมละออหล่อดี นับจากนี้จะให้วิวาห์และครองวัง จะแต่งตั้งนี้อยู่ตำแหน่งองค์ราชัน พยานทั้งสองก็ยินดี มอบรางวัลให้ เอาละ แต่งตั้งให้รับใช้ลูกเขยพระเจ้าไอศวรรค์ และตาเท่ง ขึ้นเดือนมกราวาสนามี ต่อไปนี้ใส่ชุดราชัน เปิดสวมใส่เสร็จพลันต่อให้งามที่เท่ง รอเจ้าบอนพิมพ์บัตร แล้วนัดวันชน แหม หัวจะคู่กัน แหม บุคลิกดีจริงๆ นับจากวันนี้เธอคือองค์ชายเกรียงศักดิ์นะ เป็นคู่หมั้นของไหมทอง คราวนี้นายหนูนุ้ยกับนายเท่งก็เป็นองครักษ์นะ นายหนูนุ้ยก็จะได้รับการแต่งงาน แต่ถ้าจะเปลี่ยนใจว่ารับเงินก็ได้ แต่ 10,000 เดียวแล้วนะ ไม่ใช่ 1 ล้าน เสด็จพ่อขา ลูกขอพระบรมราชานุญาตไปรับแม่พี่เกรียงด้วย ใช่แล้วลูก ใช่แล้วลูกรัก พ่อจะมอบตำหนักขนาดใหญ่ให้สักหลัง และแต่งตั้งเป็นแม่ผู้ยิ่งใหญ่ในนครอุชเชนีเรานะลูก มีคนที่เลี้ยงดูลูกอย่างแม่สาวคนนี้สักครึ่งเมือง ชาติเจริญนะลูกนะ ตามสบายลูก พ่อจะไปประชุมเหล่าข้าราชบริพาร ดูฤกษ์ดูยามแต่งงาน แม่อยากอุ้มหลานเลยนะลูกนะ พี่เกรียงศักดิ์ โอ้ องค์หญิงครับ องค์หญิงไหนเล่า อยู่ส่วนตัวอย่างนี้ก็เรียกน้องไหม จะเรียกพี่เกรียง พี่นุ้ย มาครับ มาครับ โอ้ นี่กูขานนายแล้ว นุ้ยจะแต่งงานได้รับเงิน แม่ผมจะปลื้มใจมากที่องค์หญิงลูกสะใภ้ไปบ้าน เสด็จพ่อก็ปลื้มใจที่ได้พี่เกรียง แลดูจ้าคนนี้ บุญกุศลกันมาเหลือเกิน แต่แรกคนนู้นไอ้เกรียง คนนี้ไอ้ลูกเกรียง คนนี้เจ้าชายเกรียง กูก็มารวยไรเว้ย แหกนู้นไอ้แม่ แหกนู้นไอ้ปู่ แหกนู้นนี่ นี่กูไอ้หลังชาติเลย อ่ะ อานุ้ยจะแต่งงานหรือรับเงิน บอกน้องไหมก็เต ผู้หญิงมีสองคนพี่นุ้ย สวยๆ ทั้งนั้นน่ะ ผมเอาทั้งคู่ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ คนละคนนี่นุ้ย บอกชื่อก็ได้น้องไหม ชื่อไหนก็สวยทั้งนั้นน่ะ ชื่ออะไรมั่งอะครับ คนที่หนึ่งนั้นชื่อสมส่วน คนที่สองชื่อหยดย้อย ผมเอาหยดย้อยครับ ยกมือก่อนแล้วนุ้ย ให้หอประตัดสมส่วนกันได้เลยแหละมึง สาเหตุมึงยิงออกชื่อ โอ้ สาเหตุ ไปแจ้งระบาดมึง โอ้ กูต้องพาแควนกลับเลย สมส่วน <coughs> ส่วนผสม ตั้งแต่ตรงต้นมังคุดต้น ของกูหยาดเยิ้มหยดย้อย ฟังชื่อกว่าป้าไม่ต้องจุ่มเกลือกินดิบ โอ้ หยาดเยิ้มหยดย้อย ยามจะม้อยตามอง นวลละออง น้องลอยจากฟ้าหรือไร สวยยิ่งนัก บอกรักแม่แตงร่มใบ พรุ่งนี้จะพาน้องไป เที่ยวหาดปากเมง ชวนน้องเนื้อเย็นเดินเล่นหาดทราย ตกยามบ่าย เข้าห้องอาหารฟังเพลง ดูหอยปูปลา ดูลำนาวา ที่หาดปากเมง เบื่อจากการร้องเพลง หาเช่าบังกะโลนอน คิดดูให้ดีโลกนี้ประหลาด สุดแสนอนาถ วัวชนได้พังพอน น้ำมันขึ้นราคา ชาวไร่ชาวนา เดือดร้อนเพราะวัวชนได้พังพลอน นอนบังกะโล อย่าได้อิจฉาเราเลย แม่เตยน้ำคม แฟนพี่ตากลม ตั๊กแตนยงโย ส วยยิ่งนัก บอกรักแม่สาวผูกโบ เอา พี่นุ้ยไปทำอย่างนั้นได้ไง ผู้หญิงเขาเขิน มารับขวัญคนรักสิพี่นุ้ย พอแล้วแม่สาวยงโยงมาแล้วนู่น คนนั่นนะ ก็คนนั่นนะ กบน้ำที่บอกว่าชื่อปีบเนิบๆ จะปามนอไปเตียมาปะเมปะจะมืบเลย ปะจุมน้ำปะเมื่อปะเสิร์ฟมีเกย ภาษาไรลาวจังนี้ น้อยโบเกิบเนิบนี่มาโยพลือลาว ภาษาไรว่าเกิบเนิบ อยู่ไหน ระหว่างบุรีรัมย์กับสุรินทร์ ตรงนั้นมันมีภาษาส่วยกับเกิบเนิบ มึงรู้พรือเท่ง เป็นทหารพรานกูอยู่หลายปี มึงฟังรู้เรื่องนะ เออ มึงก็มึงเอาแต่เท่ง มึงก้าวเกียร์ตก โอ้ พี่ได้กันนี่พี่นุ้ยสั่งจอง ทะเบียนติดมึงมาแต่บริษัทนู้น มันว่าพรือ มันว่าคนไหนชื่อพี่หนูนุ้ย พามันไปปากเมง พามอเตอร์ไซค์ไปด้วย หนมเกิบเนิบ หนมชืบอันหยาบ ยอบยอบ มันชื่อยอดย้อย แต่มันเรียกกูขานพรือ คึก แต่มันเรียกกูว่าพรือ พี่หนึบหนึบ มึงว่าคึก แต่กูเรียกมันพรือ เยิบยาบ มันจะขานเกิบ พี่หนึบหนึบ คึก โอ้ สวยอยู่นี่ ชัดเจนนี่ น้องเยิบเยิบ ครับ จริงๆ มึงเอาแต่นอกกรงว่าจุกนุกไว้มึงกันน้ำลาย อ่ะ ไปนั่งคุยกันครับพี่นุ้ย พี่หนึบ คึก คึก ไม่ขานเรียกที ขานตัง กอดคอครับ โอ้ ขวาปั้มแรงหลายวัน คนอันนี้กับปังปอนเก้หัวจับปะนี่ แหมมใต้โรบไปมึง แหมมแล่โรบกันเป็ด พี่หนึบหนึบ คึก โอ้ โบตัดยางอีหลิวเหมือนกัน เชิญต้นกูขวาป้า นี่ตาเปล่ากำไรเดียวกันนี่กับของไอ้นุ้ย ของไอ้นุ้ยไม่เข้าเบ้ง ของกูก็ต้องงอน องค์หญิงครับ หม่อมพ่อว่ายังเปลี่ยนใจได้อีกครั้ง ครั้งเดียวค่ะ แต่รับเงินได้ 10,000 เดียว ครับ ครับ ผมคือนึกขึ้นได้แล้วว่ายังไม่ได้บวชที ผมก็ยังไม่ได้บวชนะเท่ง เราไปบวชด้วยกันที่วัดหนองเปรียงอะ แต่งเหรอ มึงเกมลอยเปิดไปความโมตางคุยหลบมืออยู่ได้ อ้าว ตัดสินใจแต่งไม่แต่งเชื่อผมเถอะนะ ก็อย่าไปฝืนใจพี่เกรียง ปลูกเรือนถามผู้อยู่มีคู่ต้องพอใจ ครับ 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 ถ้าบวชแล้วผมบอกครับ นี่ย่ากะสั่งอะ แม่เฒ่ากะสั่งอะ ลูกเออ ก่อนนี้เบียดได้บวชเสียก่อน ไม่เป็นไรครับพี่เท่ง ความกตัญญู รับเงินไป 10,000 นะครับ พี่สมส่วนขา นำเงินมามอบให้พี่เงิน พี่เท่งกันสัก 10,000 ว่างใจกูแหมเอ้ย ให้ได้ออกตัวนี่ขาดทุนกำไรไม่เกี่ยวแล้ว พี่เท่งขา กระเตื้อเราไม่ใช่เนื้อคู่ ไม่ใช่หรอก พี่ตั้งใจแต่งงานแต่ดูไม่ได้บวชทีหนู ค่ะ ฉันเข้าใจและความกตัญญูลูกผู้ชายพี่นะ อันนี้เงินประทานจากองค์หญิง 10,000 บาท ฉันร่วมโมทนาในผ้าไตรพี่เท่งได้เหมือนกันนะพี่นะ ถ้าฉันได้นุ่งจีวรถือมันน้องสาว มันใจประเสริฐ น้องก็ถ้าพี่บวชเนี่ยตายโหงแหละ พี่ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าพี่ อ๋อ องค์หญิงค่ะ ผมนึกขึ้นได้บวชเณรสองหนแล้วละนี่ ไม่ได้เลยนะพี่เท่งนะ รับเงินมาตะกาสาธุนะ เป็นไงพี่เท่ง ผมบอกแล้วให้แต่ง เพราะรู้ว่าพี่สมส่วนนะสวย ผมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยังมาแนะนำตัว แต่ผมจะบอกว่าสวยได้ไง มันเสียกฎกติกา ก็ไม่รู้ทำไงนะพี่เท่ง เท่งหมาของกูนี่กูใกล้ออกบาท เอาเงาไว้ตะ อ้าว